สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่รักสิมา ต้มข่าไก่ ใส่หัวปลี ตอนนี้ตั้งน้ำกะทิเนาะค่ะ เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะว่า แม่รักต้มข่าไก่ใส่หัวปลีอันเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะก็สิถ่ายให้เบิ่งนี่ล่ะเนาะค่ะเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆเนาะ ดูตะไคร้ ข่า ข่าตะไคร้นะคะใส่ลงไป นี่คือมะขามเปียก ต่อไปแม่รักก็จะใส่ไก่ลงไปเลย ต้มกินแลงเนาะค่ะ สูตรเฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะ เดี๋ยวก็สิต้มไก่ให้เพิ่นสุกสักพักหนึ่งเนาะค่ะแล้วจั่งกลับมาปรุงกันเนาะ ตอนนี้เราก็ให้ไก่เพิ่น อ่าต้มให้เพิ่นสุกจักหน่อยเนาะค่ะ ตอนนี้คิดว่าไก่เพิ่นสุกแล้วค่ะแม่รักสิเติมน้ำจักหน่อยเนาะค่ะพอได้มีน้ำซด ก็สิแบ่งใบมะกรูดใส่จักหน่อยก่อนค่ะ ต้มกินเองเนาะค่ะสูตรง่ายๆ น้ำก็สิออกดำๆหน่อยนึงเด้อค่ะเพราะว่า น้ำมะขามส้มนะคะน้ำมะขามเปียก เพิ่นดำ เพิ่นก็เลยสีเพิ่นก็เลยออกแนวนี้ มะขามเปียกเราเอาไปนึ่งเนาะค่ะ ทีนี้แม่รักสิใส่มะเขือเทศแล้วก็หอมแดงเนาะค่ะใส่ลงไปเลย ก็สิตามด้วยหัวปลีเนาะค่ะหัวปลีที่เราหั่นไว้แช่น้ำบักนาวกับเกลือจักหน่อย คันน้ำมันน้อยเราก็สามารถเติมได้เนาะค่ะ อันนี้กะทิหนึ่งกล่องเด้อค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งกล่อง ก็สิบ่พออาจสิเติม อีกอีกกล่องหนึ่งก็ได้กล่องน้อย ใส่ไปเลยค่ะ นี่แหละว่าสิต้มน้อยเดียวก็ อย่างละนิดละหน่อยเนาะมันละหลาย เดี๋ยวเราสิรอให้หัวปลีเพิ่น สุกซะก่อนเนาะค่ะเราจั่งสิมาปรุงรสชาติเนาะ ปิดไว้ซะก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวจั่งเรากลับมาเบิ่งตอนหัวปลีเพิ่นสุกแล้ว หางกะทิจ้า ล้างกองใส่ เวลาก็สิใส่เกลือจักหน่อยค่ะ นี่คือน้ำปลาเด้อจ้า ค่อยๆใส่เนาะค่ะเดี๋ยวมันสิเค็ม ใส่ผงชูรสหน่อยเพื่อความอร่อย พริกนี่แม่รักทอดไว้แล้วค่ะใส่ไปเลย เชื่อบ่ค่ะว่าแม่รักเฮ็ดครั้งแรก <laughs> บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเด้อค่ะนี่ <laughs> ลองเฮ็ดกินเบิ่งไปจื่อมา ไปจำเพิ่นมาอีกทีหนึ่ง มันได้ค่ะซิมกันเด้อเป็นจั่งใด ทีหนึ่ง ขาดหวาน ค่ะ ขาดหวานเปรี้ยวแล้วค่ะเพราะว่าใส่มะขามเปียก แม่รักสิเติมกะทิอีกกล่องนึงเด้อค่ะ เพื่อความเข้มข้นนะคะ ใส่ไปเลยกับกับไอ้กล่องน้อยค่ะใส่ไปเลย เคยซื้อแม่ค้าเพิ่นกินรู้สึกว่ามันสิมีหวานเนาะค่ะ เปรี้ยวแล้ว แล้วก็ มีความรู้สึกบ่มีหวานอ่านใส่ไปเลยค่ะ ตอนนี้คือคือหน้าที่ปรุงแล้วค่ะไก่นี่ก็สุกแล้วหัวปลีก็สุกแล้ว ตอนนี้คือเราปรุงรสชาติให้มันได้ตามที่เราต้องการเนาะผู้ใดมักรสใดก็ปรุงเอาเนาะค่ะ ผู้ใดมักกะทิข้นก็เติมลงไปอีกกล่องหนึ่งก็ได้ อ่าเมื่อกี้แม่ลาก็ใส่กล่องกล่องที่สองไปแล้วค่ะกล่องที่สองนี่คือกล่องน้อยเนาะค่ะ ตอนแรกน่ะกล่องใหญ่กล่องกลาง อ่าซิมดูล่ะค่ะว่าที่นี่มันสิแซ่บบ่ อืมแซ่บแล้ว ครบทุกรสเลยค่ะมี อ่าเปรี้ยวมะขาม แล้วก็ เปรี้ยวมะขามแล้วก็น้ำตาลนิดนึงปลาแรมปลาแรม นี่เนาะค่ะ สุดท้ายเลยค่ะเนี่ย หม้วนใส่กันเบิดล่ะต้นหอมใบผักชีใบเลื่อย อ่า เป็นอันเสร็จเนาะค่ะมื้อนี้ต้มไก่แม่รัก ต้ม ต้มข่าไก่ใส่หัวปลีเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ล่ะค่ะอาหารแลงมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเข้ามารับชมต้มไก่ใส่หัวปลี เฮ็ดกินได้อพี่น้องเด้อหัวปลีเจ้าของค่ะอยู่สวนนี่ล่ะ ก็เลยหาเรื่องเฮ็ดกินเนาะเพราะว่ามันมีของนะคะ ของมีอยู่แล้ว ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบเท่านี้เนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชม สวัสดีจ้า